ค่ะนะคะ
ไม่เบอร์สองดังๆค่ะ
ค่ะ
อันนี้จริงหรือเปล่าจ๊ะอ่ะลองจับดูจ้ะ
ไม่เบอร์หนึ่งดังเกินนะจ๊ะ <laughs> เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเลยว่ากระจกบานนี้นะคะเป็นกระจกธรรมดา แล้วก็ทำการติดฟิล์มนิรภัย Hi-Kool นะคะ รุ่น เอส สามสิบห้า หนา หก มิลค่ะ ตรงนี้เนี่ยกันความร้อนได้ด้วย ที่สำคัญคือป้องกันในเรื่องของแก๊งปาหิน หลายคนถามว่า ถ้าเกิดรถเราวิ่งอยู่โดนแก๊งปาหินปานะคะ จะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเลย ทั้งตัวคุณเองนะคะ แล้วก็เรื่องของทรัพย์สินที่เกิดจากความเสียหายด้วยค่ะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวหนูขออนุญาตดูก่อน ขอดูก่อนว่าใครเข้าตากรรมการเป็นแก๊งปาหินได้บ้างนะหนูขอเลือกพี่คะ พี่พี่แหละมามามาเชิญเลยพี่ มาลองพิสูจน์หน่อย ต้องหาพ่อหนุ่มหล่อล่ำต้องให้พี่อ้อมมาเลยค่ะ เอาละมากับแฟนขออนุญาตยืมตัวแฟนหน่อยนะคะ มาเลยค่ะนะคะ ดู casting มาแล้ว พี่ด้านนี้ ออกกำลังกายบ่อยไหมคะ บ่อยนะคะ พี่คิดว่ายังไงบ้างคะ บ้านอยู่แถวไหนคะ
อยู่ปทุมครับ
นั่นไงล่ะ แก๊งปาหินย่านปทุมชื่อพี่อะไรคะ
แจ็คครับ
หนูดูโง่เฮงแล้วพี่ พี่พี่ปาเป็นไงบ้างพี่ทรัพย์สินได้ไปเยอะป่ะ ไม่รู้นะเอาพี่แจ็คคะ ขออย่างเดียวนี้ช่วยถือให้ ขอสุดแรงเกิด สี่สาวเนี่ย คิดว่าใครเข้าตาบ้าง ทุกคนมากับแฟนก็ไม่ได้แคร์สื่อนะจ๊ะ อ่ะ หนูให้ซี่นะคะปาตรงจุดนี้
ค่ะ
จุดนี้นะจ๊ะ อย่าเปี้ยวไปนู้นนะ จุดประมาณตรงนี้นะ สุดแรงเกิด ตรงนี้ขออนุญาตถอยนิดนึงนะคะ เพื่อความปลอดภัยเพราะว่า
ระวังนิดนึงนะคะเพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะอาจจะมีเศษกระจกกระเด็นไปได้นะเออ
ใช่เด็กๆระวังนะคะ เศษกระจกเนี่ยอาจจะกระเด็นออกมาได้ เอาล่ะนะคะ ถอยนิดนึงนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ฝั่งนี้ด้วยนะคะ พร้อมนะคะ หนูขอให้สัญญาณก่อนนะคะ เราขออนุญาตท้าพิสูจน์ความหนาของฟิล์มนิรภัย Hi-Kool แอร์แบ็กก็มีอยู่แล้วยังเอาหมอนมากันอีกนะ <laughs> อ๋อหน้า
กันหน้ากันหน้า
หนาหกมิลจากแก๊งปลาหินย่านปทุมธานี พร้อมสุดแรงเกิดนะพี่
อ้าวหนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสามไปเลย
โอ
โอ้
ย
้
นี่ประชันชิดมากแทบจะปีนขึ้นไปบนกระโปรงรถเลยนะ
เดี๋ยวนะพี่ เป็นไงพี่สุดไหม
เออ
สุดยอดไหมจ๊ะ
สุดยอดไหมจ๊ะ
ครับ
สุดยอดแบบนี้อะชอบสีสาวชอบคนไหนคะเดี๋ยวจะให้มอบหมอนให้ค่ะ
สุดยอด ชอบหมดเลยโอ้โห
เอาให้เลือกคนเดียว
หล่อและรวยมาก
ให้เลือกคนเดียว
หล่อและรวยมาก
คนไหนก็ได้มอบให้พี่เขาด้วยค่ะเอาตบมือให้กับพี่แจ็คด้วยค่ะ
คนไหนก็ได้อาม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 าน้องจ๋าให้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ยังไม่พอยังไม่สะใจอยากจะได้อีกหนึ่งแผล
ขออีก สักหนึ่งแผลใครคิดว่าแรงกว่าเขา
ค่ะ
หนักหน่วงกว่าเขา ขอหนักๆเพราะการท้าพิสูจน์เนี่ยหนูขอดูก่อนแน่
เออ คนไหนดีคนไหนดีลุกเลือกเลยลุกเลือกเลย
เราเจอแล้วเราเจอแล้ว พี่คะพี่คะพี่แหละค่ะมาเลยค่ะอ่า
มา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 
มาแล้วแหมทำเป็นมาหลบเรา
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากปทุมเหมือนกันเหรอคะพี่ นั่นไงล่ะเราเลือกคนที่ปทุมธานีหมดเลย
แก๊งเนี้ยย่านเนี้ยเนี่ยชำนาญนักแหละเรื่องปลาหินเนี่ย
เออนะนะนะ ไม่ทราบว่าออกกำลังกายบ่อยไหมคะ บ่อยนะคะ
บ่อย
ขอหนักหน่วงแบบเมื่อสักครู่นี้ได้ไหม ได้นะคะ
ชื่อคุณพี่อะไรจ๊ะชื่อเล่นชื่อเล่นพอ
พี่รุธพี่รุธสี่สาวชอบใครคะ ใครก็ได้แต่หนูขอสุดแรงนะพี่นะ
เทิร์น อ่ะมา
อ่ะพี่รุธหนูขอแผลตรงด้านนี้นะคะพร้อมนะคะใกล้ๆได้เลยนะคะพี่รุธวิ่งไปใกล้ๆได้เลยนะคะ
เอาไม่รู้ที่แผลเลยจ้ะ เอาล่ะท้าพิสูจน์นะคะ
อ้าว ความหนาของฟิล์มนิรภัย Hi-Kool หนาหกมิลพี่พี่เดี๋ยวมันมันพลาดมันไกลเกินมันพลาดนะหนาหกมิล
อืม จากพี่รุธแก๊งปลาหินย่านปทุมธานีพร้อมไป
พร้อม โอ้เป็นไงบ้างพี่สุดยอดไหมจ๊ะ
สุดยอด
สุดยอดเอามอบรางวัลให้พี่เขาไปดีค่ะพี่รุธค่ะ
มาไปเลย
อีกสักหนึ่งท่านละกัน
อ่ะมาขออีกหนึ่งแผล
อีกหนึ่งแผลละกัน
เราได้แล้วเราได้แล้วพี่เสื้อม่วงมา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 คนนี้เลย
ไหนจ๊ะ มา มาเลยค่ะ
รอล่ำปั้มง่ายเหมือนกันคนนี้
รู้ได้ไงว่าเขาปั๊มง่าย
โอ้หน้าตายิ้มแย้ม
อะไรนะพี่
ปั้มมาแล้ว
ปั๊มมาแล้วด้วยเออนะ
พูดไปเรื่อยมา
อ่ะแล้วชื่อเล่นชื่ออะไรคะพี่ไอซ์ศรัณยูผลงานเพลงเป็นไงบ้างคะ
พี่ไอซ์
ก็เดี๋ยวออกชุดใหม่
ออกอัลบั้มใหม่อยู่นะพี่ไอซ์นะโอเคพี่ไอซ์
ไปเรื่อยไปเรื่อยนะ พี่ไอซ์บ้านแถวไหนพี่ไอซ์คลองตันแถวนั้นย่านนั้นนี่ก็
อุ้ยแกงปลาหินแถวคลองตันสี่สาวชอบใครที่สุดคะ
อันแน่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 
นี่ ชอบแอนโอเคจ้ะอ้าวแอนจะเอาหินให้จับหน่อยแล้วเอาหินให้จับ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เลือก
อ่าไหนๆชอบแอนแล้วเอาเอาหินให้จับหน่อยแล้ว
นี่พูดชัดๆก็ได้มันนี่มาจากกะเหรี่ยงปะเนี่ย
อ่านะ
อ่ามามาอ่าจับดูจับดู
โอเคค่ะนะคะพร้อมนะคะพี่ไอซ์ศรัณยูนะจ๊ะ
จ้า
พี่ไอซ์ของจุดนี้นะจ๊ะพร้อมนะคะท้าพิสูจน์ความหนาของฟิล์มนิรภัย
ห้ามหยุด
Hi-Kool หนาหกมิลโดยนักร้องหน้าตาดีไอซ์ศรัณยูวงกระจ่างพร้อมสามสองหนึ่งไป
ไป
สองมือเลยโอ้โห
เออโห
มีแรงแค่นี้เหรอ
สองมือด้วย นี่
อะไรนะพี่
สองมือเลยนะเต็มที่แล้วสุดยอดไหมจ๊ะ
เต็มที่แล้วนะ สุดยอดนะคะเชิญเลยค่ะ
มากเลยอย่างนี้น้องเดียจ๋า ไปเลยค่ะน้องเดียน้องแนนก็ได้ค่ะมาเลย
ค่ะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่านะคะวันนี้ทุกท่านที่ร่วมท้าพิสูจน์กันนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามีของแจกให้ค่ะนะคะ
ค่ะ
สำหรับฟิล์มนิรภัย Hi-Kool หนาหกมิลตรงนี้ค่ะป้องกันรถคุณจากแก๊งปาหินป้องกันการโจรกรรมทรัพย์สินนะคะแล้วก็ยังกันความร้อนได้ด้วยลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันในงานนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะหนาหกมีขนาดนี้นะคะรับประกันเลยว่าป้องกันได้อย่างดีอย่างแน่นอนเป็นฟิล์มนิรภัยรุ่นดีที่สุดนั่นเองและ